ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราชปลายทางกรุงเทพนะครับ กำลังจะ กำลังจะมาผ่านนะครับ บริเวณ จุดตัดทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุก ทำขบวนโดยหัวรถจักร จี อี เอ นะครับ เดี๋ยวมาดู number กันนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นหัวรถจักรมิกกี้เมาส์เลยนะครับ สี่ห้าสามสอง แล้วก็ สี่ห้าห้าสาม นะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปทำขบวนอยู่แถวไหนนะครับ จี อี เอ สี่ห้าสี่เก้า นะครับ ทำขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ พ่วงชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ ปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นสองมาห้าคันนะครับ สำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราช กรุงเทพนะครับ วันนี้ริ้วขบวนสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ